ดูดวงชาวราศีธนู ปิดวาจาให้เงียบครับรู้คนเดียวถูกรางวัลที่1ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครับผมก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำก่อนครับผมให้ท่านพบภัยรีพินาศศัตรูหมู่มารที่คอยปิดกั้น กลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆนะครับผมเป็นความเชื่อนะจ๊ะครับผมให้ท่านพบติดตัวไว้โบราณโบราณเขาว่ามีภัยรีพินาศศัตรูพินาศสิ่งที่มองไม่เห็นก็เช่นเดียวกันเข้ามากำกายไม่ได้มันชอบทำให้เราเฉียดเหลือเกินเบื่อแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาหมอซันแนะนำให้พบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งให้ออกไป มากีดกันครับผม250บาทเหรียญละ250บาทนะจ๊ะ ครับผมและพบนี่เลยนะปูฤาษี นะปูฤาษีครอบลงมานะมีครู ครับผมปูฤาษีอันนี้ของหลวงพ่อศิรินะจ๊ะนะ250บาทนะผม ส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 ในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านเคยสังเกตไหมว่าดวงชะตาของคุณเป็นยังไงเอาเปิดไพ่ก่อน ดวงชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายตกตำแหน่งเดวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้แปลว่าเป็นคนอย่างเดียวนะเป็นผีก็ได้ผีก็อิจฉานะบอกไว้ก่อนกลัวท่านรวย กลัวท่านเฮงครับผมมันปัดซะหนึ่งครับ44ออก45นี่ร้องไห้เลยแล้วมันเป็นอะไรกันนักหนา ครับผมมันเฉียดบนเฉียดล่างนี่มันอะไรกันนะผีบอกบนคนบอกล่าง ครับผมเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องอยู่ให้เป็น ครับหลบหลีกซ่อนเร้นก็คือปิดวาจาหมอซันแนะนำให้ท่านเงียบเอาไว้ อย่าไปกระตกกระตากทำท่าดีใจครับผมดีใจก่อนล่วงหน้าสนุกไหมล่ะ มันไม่สนุกเลยไม่มีความสุขเลยครับผมเพราะฉะนั้นดีใจมันต้องอย่ารอก่อนรอก่อน ครับผมอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งม้าประยองใจมันต้องฮึกเหิมนิดนึงจิตใจห่อเหี่ยวชีช้ำกระหล่ำปีมันก็ไม่ได้ฮึกเหิมแต่ไม่แสดงออก พอเข้าใจความหมายนะครับ ครับผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งตรงนะผมก็แปลว่ามีความมั่นใจในตัวเองพอตัว นะผมสิ่งต่างๆเข้ามาค่อยๆเก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆก็คือเก็บเกี่ยวเรื่องบุญกุศลว่าเรื่องทานทำบุญนู่นทำบุญนี่ส่งผลนะครับย้ำมาก่อนนะผลเป็นปัจจัยให้มีโชคมีลาภนะครับผมเพราะฉะนั้นพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระบวนกระวายกระสับกระส่ายบางทีมันปิดท่านเอาไว้ มันไม่ให้รวย นะผมการที่ท่านสับสนงงงวยสองเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีก็เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป พระราชาส่งมอบเหรียญส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด การส่งมอบถ้วยทองนะผมจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าแล้วขอพรจากถวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านนะขออย่างนี้ก็ได้นะ บางคนขอถึงขั้นนะผมขอเถอะครับผมเพราะฉะนั้นขอพรขอให้ดี ครับผมแต่จะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงครับผมก็ได้กันคงรวยกันหมดทุกคนเดินไปขอก็ได้นะเราก็เหมือนกับขอวิงวอนขอจากผู้ใหญ่นั่นว่าไปขอตังค์ผู้ใหญ่ได้ไหมไม่ได้ครับผมได้แต่ขอเรื่อยๆ ขอเรื่อยๆขอน้อยๆดีกว่าไหมน้อยๆแต่เรื่อยได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในโชคชะตาสังเกตให้ดีครับใหญ่เกินไปหรือเปล่า ครับผมทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตห่านคู่เกิดความเย็นชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลังดวงชะตานี้จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวย ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดครับผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดมันต้องเป็นคนมันต้องเป็นที่รักก่อน ที่รักของคนที่รักของเทวดาไม่ใช่เดินไปไหนหมายังเห่าใส่เลยนะเป็นที่รักหรือเปล่านะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากนะ ผมให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเองปิดวาจาให้เงียบไม่ต้องไปสนใจ นะผมเป็นช่วงชะตาเดี๋ยวค่อยไปเมาส์กับเพื่อนวันอื่นวันนี้ห้ามพูด นะเพราะฉะนั้นในการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้จะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครก็ไม่ยอมผมไม่ยอม นะครับหนูไม่ยอมดิฉันไม่ยอม นะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ปกปิดเอาไว้นะผมอย่าไปบอกใคร นะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน เรื่องราวต่างๆความตั้งมั่นเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้สำคัญมากๆให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มนะผมมุ่งตรงอย่างเดียวไม่ต้องเหลียวหลัง นะผมนะจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้อะนะผม การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจออัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองมันต้องมีจังหวะดีๆมันต้องมีสัญญาณ ครับสัญญาณอย่างเช่นอะไรความฝันนะครับ ถ้าไม่ฝันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ฝันก็ไม่ยุ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้นแต่ฝันเนี่ยมันฝันเขามาบอกอะแต่มันจะใช่หรือไม่ใช่มันอีกเรื่องนึงต้องตีกันให้ถูก การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงดวงนี้จะมีรายได้สูงเป็นพิเศษ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อ BMW Ferrari Lamborghini รถเบนซ์จอดอยู่หน้าบ้าน เอาผมซื้ออะไรดีเอาผมคิดไว้ก่อนนะจะซื้ออะไรดีนะ ขออนุญาตอะไรเข้าตา ครับผม ซื้ออะไรดีนะผมเอาไปช้อปปิ้งเลย ยังอยากได้รถพอดีเลยใช่หรือไม่ครับผมได้รับถ้วยทองโอกาสทองจะได้เจอ partner ที่ดี partner ที่ใช่เข้ามาสนับสนุนครับ ดวงชะตานี้จะมีโอกาสได้รับถ้วยทองได้พบได้เจอกับใครบางคนเข้ามาเขาเรียกว่าเป็น partner กันที่ดี ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านต้องอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นให้คนอื่นก่อนครับผมแจกทานก่อนนะจ๊ะขนมนมเนยนะครับผมน้ำส้มสักขวดนะครับตั้งโต๊ะแจกทานบ้างจะได้มีโชคมีลาภ ครับผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อยากมีโชคมีลาภก็แจกทานครับผมเฉาก๊วยก็ดีนะครับผมอะไรบางอย่างที่เข้ามา สีดำๆก็ดีเหมือนกันนะครับผมส่งผลหนุนนำโชคชะตาเป็นความเชื่อ ครับผม The High Priestess ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้มองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลเพราะฉะนั้นการย้ายถิ่นฐานการมองถึงอนาคตอันการใกล้ สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ